รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งคุมเข้มอ่าวไทยหลังพบโดรนปริศนาบินใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันค่ะพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งยกระดับการเฝ้าระวังแท่นขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยหลังกองทัพเรือตรวจพบโดรนปริศนาบินวนเวียนในพื้นที่เสี่ยงจนหวั่นว่าอาจจะเป็นแผนการก่อวินาศกรรมเพื่อตอบโต้ที่ไทยสั่งคุมเข้มการส่งออกน้ำมันไปยังฝั่งกัมพูชาปตท.เตรียมติดตั้งระบบ Anti-Drone บนแท่นขุดเจาะเพื่อป้องกันตนเองทันทีโดยมีกองทัพอากาศและกองทัพเรือช่วยคัดกรองเพราะในทะเลมีเรือประมงไทยใช้โดรนเป็นจำนวนมากจึงต้องแยกแยะให้ชัดว่าลำไหนมาดีลำไหนมาร้ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับว่าโดรนตรวจการของไทยรุ่น DP-20 ถูกกัมพูชาทำลายจริงเมื่อวานนี้ย้ำว่าถ้ามียุทโธปกรณ์แล้วไม่กล้าใช้เพื่อปกป้องชาติก็ถือว่าไม่ถูกต้องส่วนเงื่อนไขการหยุดยิงไทยยื่นคำขาดผ่านอาเซียนว่ากัมพูชาต้องหยุดยิงจริงอย่างต่อเนื่องและถอนกำลังออกจากพื้นที่เผชิญหน้าเท่านั้นจึงจะเจรจาต่อได้คุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาเปิดใจทำไมท็อปวราวุธต้องซบภูมิใจไทยคุณกัญจนาศิลปอาชาโพสต์เฟซบุ๊กเคลียร์ชัดค่ะถึงสาเหตุที่น้องชายคือคุณท็อปวราวุธศิลปอาชาต้องตัดสินใจลาออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาย้ายเข้าสู่ชายคาของพรรคภูมิใจไทยโดยย้ำว่าไม่ได้ทิ้งพรรคที่พ่อบรรหารสร้างค่ะแต่เป็นการหาทางรอดเพื่อทำงานต่อคุณหนูนายอมรับตรงๆว่าพรรคเล็กทำงานลำบากผลเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณวราวุธเกือบสอบตกได้เป็นแค่สสปัดเศษแถมคะแนนพรรคในถิ่นตัวเองอย่างสุพรรณบุรีก็ร่วงไปอยู่อันดับสามแพ้พรรคที่ไม่เคยทำอะไรในพื้นที่เลยด้วยซ้ำส่วนทำไมต้องเป็นพรรคภูมิใจไทยคุณหนูนาบอกว่าเพราะเป็นพรรคใหญ่ที่มีอุดมการณ์การย้ายครั้งนี้จึงเหมือนชีวิตของพ่อบรรหารที่ต้องเข้ากรุงมาสร้างตัวให้แกร่งก่อนแล้วค่อยกลับไปพัฒนาบ้านเกิดค่ะสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนานะคะคุณหนูนาจะรับหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อดูแลพรรคต่อไปและยืนยันว่าการย้ายพรรคของน้องชายครั้งนี้ไม่ใช่การทิ้งมรดกของพ่อแต่คือการรักษาพื้นที่เพื่อให้ตระกูลศิลปอาชายังได้ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปตำรวจบุกจับมนัสบุญจำนงอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังเข้าจับกลุ่มมนัสบุญจำนงอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกในความผิดฐานฉ้อโกงโควต้าลอตเตอรี่เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวและนำไปสอบสวนเครียดเพื่อขยายผลถึงรายละเอียดความเสียหายโดยก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มนัสเคยมีคดีฉ้อโกงลอตเตอรี่ที่สน.ดอนเมืองมาแล้วครั้งนั้นเขาปฏิเสธและต่อสู้คดีจนได้รับการประกันตัวสำหรับมนัสบุญจำนงคือตำนานกำปั้นไทยเจ้าของเหรียญทองเอเธนเกมส์และเหรียญเงินปักกิ่งเกมส์ถือเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญโอลิมปิกได้ถึงสองสมัยติดต่อกันแต่กลับต้องมาจบลงด้วยการถูกรวบตัวในคดีอาญาครั้งนี้